สมาคมปั้นซันขักหาดใหญ่นะคะจัดงานในโอกาสครบรอบปีที่ 47 ค่ะ โดยได้มีการจัดระดมทุนนะคะเดินหน้าการก่อตั้งค่ะศูนย์วิทยุโรคไตเทียมระยะที่ 2 เมื่อวานนี้ค่ะณที่ทำการสมาคมปั้นซันขักหาดใหญ่บนถนนหอยมุกในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด Hi songkhla ค่ะ ทางสมาคมปั้นซันขักหาดใหญ่ได้จัดกิจกรรมในโอกาสครบรอบปีที่ 47 โดยได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัด Hi songkhla พร้อมด้วยนายอามัดเบนอาหลีรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายวิเชียรแซ่ว่องนายกสมาคมปั้นซันขัก พร้อมด้วยกรรมการสมาคม ตัวแทนจากสมาคมจังหวัดต่างๆ เข้าร่วม นายวิเชียรแซ่ว่องนายกสมาคมปั้นซันขักนะคะระบุว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่คลี่คลายไป ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เหล่าสมาชิกและกรรมการสมาคมจะได้มีโอกาสพบปะทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างกัน โดยกิจกรรมภายในงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษา ให้กับลูกหลานสมาชิกของสมาคมที่เรียนดีและขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมถึงยังได้มีการจัดระดมทุนนะคะเพื่อหารายได้เข้าสมาคมในการจัดสร้างมูลนิธิศูนย์ไตเทียมปั้นซันขัก ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารสมาคมในปัจจุบัน ซึ่งหลังจากที่ได้มีการระดมทุนในครั้งแรกได้งบประมาณไปกว่า 30 ล้านบาท ซึ่งได้มีการดำเนินการก่อสร้าง และก็จัดซื้อเครื่องฟอกไตจำนวน 16 เครื่อง พร้อมกับการจัดซื้อเตียงคนไข้อุปกรณ์จัดการน้ำสะอาด ซึ่งศูนย์ดังกล่าวนะคะได้มีการเปิดให้บริการกับผู้ป่วยโรคไต จากโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะที่มาเข้ารับบริการฟอกไตตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ขณะที่ในระยะต่อไปนะคะทางสมาคมปั้นซันขักค่ะบอกว่าเตรียมที่จะมีการเพิ่มจำนวนเครื่องฟอกไตให้ได้จำนวน 32 เครื่อง ให้เพียงพอกับจำนวนผู้ที่มารอรับบริการ ซึ่งยังพบว่ามีผู้ป่วยรอการฟอกไตอยู่เป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้นะคะทางนายกสมาคมปั้นซันขักค่ะจะได้ฝากเชิญชวนนะคะสมาชิกของสมาคม และก็ผู้มีจิตศรัทธาคนไทยทุกคนค่ะ มาร่วมกันเป็นสะพานบุญช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ โดยสามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิศูนย์ไตเทียมปั้นซันขัก ธนาคาร CIMB ไทยเลขที่ 701 006 4092 นะคะ เพื่อจะร่วมกันสานต่อการเป็นผู้ให้กับผู้ป่วยโรคไตให้ได้รับการดูแลและมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ขณะที่ประชาชนนะคะที่มีการสอบถามกันเข้ามาว่า จะสามารถไปบริจาคนะคะ หรือว่าไปช่วยเหลือได้ช่องทางไหนอย่างไรเนี่ยถ้าหากว่าไปไม่ถูกก็สามารถสอบถามไปได้นะคะ ที่สมาคมปั้นซันขักหาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณซอยข้างโรงเรียนศรีนครมูลนิธิหาดใหญ่ และนี่ก็เป็นอาคารนะคะ หรือว่าในส่วนของ มูลนิธิศูนย์ไตเทียม ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของสมาคม ปัจจุบันนะคะได้มีการจัดซื้อเครื่องฟอกไตเตียงนะคะพร้อมอุปกรณ์เนี่ยมาแล้วจำนวน 16 เครื่องค่ะ และก็เริ่มให้บริการประชาชนผู้ป่วยโรคไตที่ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ การฟอกไตอยู่ภายใต้มาตรฐานนะคะของกระทรวงสาธารณสุข โดยแพทย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งสำหรับประชาชนนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าหากจะมาฟอกไตที่นี่ต้องทำอย่างไรค่ะ นั่นหมายความว่าคุณต้องไปเป็นคนไข้หรือผู้ป่วยในโรงพยาบาลหาดใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการจัดส่งนะคะผู้ที่ต้องฟอกไตเนี่ยให้มาที่ศูนย์ฟอกไตของสมาคมปั้นซันขักหาดใหญ่ ซึ่งณตอนนี้มีอยู่ 16 เครื่องทำให้การฟอกไตนะคะก็เป็นไปอย่างจำกัด ซึ่งถ้าหากมีการเพิ่มจำนวนนะคะครบทั้ง 32 เครื่อง ก็จะสามารถช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยโรคไตได้เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันบริจาคสำหรับการจัดสร้างศูนย์นิธิโรคไตเทียมของสมาคมปั้นซันขักในครั้งนี้ค่ะ
ผมในนามประธานมูลนิธิขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ช่วยกันสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือ ผู้ป่วยโรคไตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ